ฉันไม่สนใจ ว่าอดีตเป็นยังไง แต่เมื่อพวกเธอมาที่นี่แล้ว พวกเธอทำไม่ได้ เส้นทางความฝันของเธอก็จะจบลงโดยไม่ได้อะไรเลย
ตอนไปฉี่ ก็เห็นยังรักกันดีนะ ฉี่กันมาแป๊บเดียว เลิกกันซะแล้วเว้ย
ใส่หัวไป ถ้าไม่อยากเจอตีน
ตีน ฮะ เจ้าเอง ก็เป็นคนไทยนี่ ถึงพูดคำว่าตีนออกมาได้ชัดถ้อยชัดคำเยี่ยงนี้
ได้ยินเสียงเธอน่ะ ดังลอดออกมา เสียงดูมีอารมณ์ร่วมสุขสม เหมือนคนสองคนกำลังสมสู่กัน
คิดจะเลื่อยขาเก้าอี้ฉันเหรอ ปราโมท ไม่มีวันซะละ
ลุย